กิจกรรมที่ทางหัวไผ่ได้ดำเนินงานไปแล้วนะคะก็ได้ประชุมสร้างความเข้าใจกับคณะกรรมการโรงเรียนครอบครัวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคณะกรรมการของเราเนี่ยตั้งเป้าหมายที่แกนนำไว้ที่สามสิบครอบครัวนะคะแต่พอวันเปิดเวทีวันแรกเนี่ยปรากฏว่า มีนักเรียนนะคะเยาวชนเนี่ยไปร่วมสมัครเนี่ยเจ็ดสิบสามครอบครัวนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะรับสมัครนักเรียนเยาวชนเนี่ยเราก็จะบอกกับนักเรียนก่อนว่า ขอเป็น ครอบครัวที่ทางผู้ปกครองมาร่วมประชุมกับทางเราได้เป็นบางครั้งนะคะ วัตถุประสงค์นะคะของโรงเรียนครอบครัวก็คือสร้างความเข้าใจให้กับคณะกรรมการโรงเรียนครอบครัวนะคะเราได้ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ช้ากว่าเมื่อกี้นี้ไปนิดนึงนะคะเมื่อกี้นี้เดือนเมษายนใช่ไหมคะเนื่องจากว่าหัวไผ่เนี่ย น้ำท่วมนะคะก็เลยล่าช้าออกมา แล้วก็มีการเข้าค่ายเยาวชนในครั้งที่หนึ่งเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะเพื่อให้ เข้าใจเป้าหมายชีวิตกับการพัฒนาตนเองนะคะ ในวันประชุมคณะกรรมการนะคะ วันประชุมคณะกรรมการนะคะก็จะมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่เป็นที่ปรึกษานะคะแล้วก็ปลัด อบต.หัวไผ่เป็นประธานกรรมการนะคะ ในวันนั้นท่านนายกคนใหม่ของเราก็ได้ ให้คำแนะนำในการดำเนินงานหลายอย่างนะคะซึ่งคณะกรรมการเราก็จะได้นำไปปฏิบัติกันต่อไปนะคะแล้วก็จะมีท่านรองนายก หัวหน้าสำนักปลัดนะคะ คุณเล็กใช่ไหมช่วยให้คำแนะนำเสนอแนะหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มีผู้ประสานงานพื้นที่นะคะ ช่วยกันอธิบายขั้นตอนกระบวนการเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยเข้าใจนะคะเข้าใจการดำเนินงานนะคะแล้วก็มี ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวไผ่นะคะ คุณครูสุชาดานะคะโรงเรียนวัดข่อยนะคะมาร่วมประชุมนะคะ เสร็จแล้ว ทีมงาน ครอบครัวโรงเรียนก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะเราว่าเราจะ ดำเนินงานไปอย่างไรก็ดี นะ วันแรกนะคะเวที เยาวชนค่ายเข้าค่ายครั้งแรกนะคะเพื่อ ให้นักเรียนเนี่ยเพื่อให้เยาวชนเนี่ยรู้จักเป้าหมายชีวิตกับการพัฒนาตนเองนะคะวันเริ่มก็ ท่านนายกก็ไปเปิดการอบรมนะคะให้โอวาทกับเยาวชนนะคะมีกิจกรรมโดยให้ เยาวชนแกนนำนะคะ เป็น เป็นเป็นผู้จัดกิจกรรมนันทนาการนะคะให้เขาจัดกิจกรรมนันทนาการกันเองนะคะ แล้วก็จะมีพี่ในหมู่พาเล่นเกมนะคะด้วยความสนุกสนาน เสร็จแล้วก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะคะการแบ่งกลุ่มเราแบ่งกลุ่มตามหมู่บ้านนะคะโดยค้นหานายหมู่แต่ละหมู่บ้าน นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมเป้าหมายชีวิตว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร นะคะเพราะอะไรถึงอยากจะเป็นอาชีพนั้นๆ เมื่อวาดเป้าหมายชีวิตเสร็จแล้วนะคะ แต่ละคนก็จะมานำเสนอสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นนะคะแล้วก็บอกว่าอยากเป็นเพราะอะไรนะคะ โดยเราจะฝึกเรื่องของการเป็นผู้นำนะคะการนำเสนอเรื่องการพูดและก็การตอบคำถาม